สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตวิธีการ แก้ Twitter ที่ถูกระงับนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก กันนะครับ ก็ จะเริ่มตั้งแต่ถูกระงับแบบไม่ถาวรนะครับ ก็คือ จะถูกตรวจสอบเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าเป็นภาษาไทยก็แบบว่าเหมือนจะเกิดข้อผิดพลาดกับบัญชีนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เรากดเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปในขั้นตอนที่สองทางด้านขวามือก็คือ เราจะเลือกรูปให้ตรงกับตรงนี้นะครับ ก็คือ จะมีตัวละคร ตัวการ์ตูนนะครับ นั่งอยู่สมมุตินะครับ เป็นรูปเบาะอย่างนี้ เราก็ทำการเลื่อนลูกศรตรงนี้นะครับ ให้ไปตรงกับนี้ ให้ตรงกับถังขยะ แล้วก็รูปนี้นะครับ ก็คือ ก็จะจะต้องนั่งอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็จะต้องตรงกับรูปนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วก็กด submit แค่นี้ก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับ อันนี้คือ การถูก น่าจะเชิงระงับแค่ชั่วคราวนะครับ คือเหมือนถูกสงสัยเฉยๆนะครับ ว่าพฤติกรรมแบบผิดแปลกไปหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการถูกระงับแบบ ชั่วคราวหรือถาวรก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเป็น บางคนก็จะมีข้อความขึ้นตรงนี้นะครับว่า ถูกระงับนะครับ ก็ให้กด ยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีก็จะใช้วิธีการเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ นี่ครับ ถ้าถูกระงับจะเป็นอย่างนี้ ไม่สามารถ ดูโพสต์ได้นะครับ เพราะว่าถึงขีดจำกัด เดี๋ยวผมจะลองกดชื่นชอบดูนะครับ โพสต์นี่มันก็จะขึ้นเตือนเนี่ยบัญชีของคุณถูกระงับนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลย นี่ให้เรากดตรงคำว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ในกล่องข้อความที่เด้งขึ้นมากดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดหัวข้อนี่นะครับ How to นะครับ อันที่สองนะครับ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงบรรทัดที่มี ขีดนะครับ แล้วก็เป็นข้อความสีฟ้านะครับ บรรทัดนี้นะครับนี่ Help Unlock นะครับ Your Account นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย มันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เรากดที่ข้อความที่ เป็นสีฟ้านะครับ นี่ Contact นะครับ Support Team นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการล็อกอินก่อนนะครับ ถ้าใครล็อกอินแล้วก็จะขึ้น username ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ Gmail นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขอปิดข้อมูลไว้นะครับ ก็ ส่วนข้อความที่ผมจะใช้นะครับ จะแตกต่างจากคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไว้นะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นการขอยื่นอุทธรณ์นะครับ การแบนถาวรนะครับ ซึ่งมันจะเนื้อหาก็จะสั้นนะครับ ก็ เราจะยื่นไปประมาณว่า ระบบอาจจะ เข้าใจผิดนะครับ เราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนจริงๆนะครับ ช่วยตรวจสอบนะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่ง Twitter เดี๋ยวนี้ใช้ เอ ไอ ในการ สุ่มแบนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าการใช้ข้อความประมาณนี้ก็น่าจะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์การได้คืนก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็ เราจะคัดลอกตรงนี้ไป คัดลอกทั้งหมดนี้ไปนะครับ ตรงคำอธิบายไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคำอธิบายไว้ให้ด้านล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาแล้วในช่องนี้นะครับ นี่ ให้เราทำการวางข้อความที่เราก๊อปเข้ามา ในส่วนแรกจะเป็นส่วนของเรื่องนะครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่ชื่อทวิตเรา ก็เป็น เอาเป็นชื่อทวิตหรือว่าเป็นชื่อ user ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ใส่ user ตรงนี้เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นชื่อทวิตเหมือนเหมือนกันนะครับ ใส่ตรงในส่วนของเนื้อหานะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับ เป็นแค่ชื่อ แค่ชื่อก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุล ส่วนตรงนี้ใส่อีเมลครับ ตรงนี้ก็ใส่เบอร์โทร ตัดศูนย์ข้างหน้าออกนะครับ สมมุติเป็น ศูนย์เก้าสาม ก็ใส่แค่ เก้าสาม นะครับ ก็เสร็จแล้วก็กด submit นะครับ หลังจากนั้นก็ รออีเมลตอบกลับมานะครับว่า กำลังตรวจสอบหรือว่ายังไงนะครับ ก็ พยายามอย่าส่งซ้ำนะครับ ส่งแล้วก็รออีเมลตอบกลับมาก่อนสัก ถ้าประมาณสักเจ็ดวันยังไม่มีอีเมลตอบกลับมาค่อยส่งซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อีเมลนะครับ แนะนำว่าเป็นอีเมลที่ยังสามารถใช้งานได้นะครับเผื่อกรณีที่ อีเมลที่เราสมัคร Twitter มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการกรอก อีเมลที่ยังใช้ได้ไปนะครับ แต่ว่า ใครที่อีเมล Twitter ยังใช้ได้อยู่ก็แนะนำให้ใส่อีเมล Twitter ไปนะครับ หลังจากนั้นก็กด Submit ได้เลย หลังจากกด Submit แล้วนะครับ ก็บางคนก็มีข้อความ ไปหาที่ Gmail บ้าง บางคนก็ไม่มีนะครับ ก็ให้รอไปก่อนนะครับ ที่มาอัปเดตนะครับ ที่เลือกใช้เป็นข้อความนี้ก็คือ ผมคิดว่าวันหนึ่งน่าจะมีคนส่งเรื่องยื่นอุทธรณ์ไม่ต่ำกว่าพันคนนะครับ ก็เป็นข้อความที่สั้นลงกว่าเดิมก็คงจะดีมากๆนะครับ บางทีเจ้าหน้าที่อาจจะมีเวลาไม่ได้มากนักนะครับ ในการอ่านคำขอยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็สั้นๆกระชับน่าจะดีกว่านะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ หลังจากกรอกข้อความครบถ้วนนะครับ แล้วก็กด submit นะครับ ให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ โดยการมันจะขึ้นหน้าต่างเหมือนการปลดล็อกอันแรกที่ผมอธิบายไปนะครับเดี๋ยวมันจะเห็นภาพมากขึ้นก็กดตรงนี้ไปเลย นี่เห็นไหมครับ เราก็เลือกให้ตรงกับรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นเลขสี่ใช่ไหมครับ ฝั่งขวาแล้วก็เลื่อนให้มันตรงเนี่ยนับสมมติซ้ายเป็นเลขสี่ฝั่งขวาเป็นรูปลูกหิน เราก็เลือกที่มันมีจำนวนเท่ากันนะครับเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากันแล้วก็กด submit ครับ มันก็จะให้เลือกประมาณสามครั้งนะครับ ก็เลือกเหมือนเดิม หาจำนวนที่มันตรงกันนี่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยอันนี้เป็นห้านะครับก็เลื่อนหารูปที่มันจำนวนมันตรงกัน แล้วก็ submit ครับนี่ของใครนะครับ กด submit แล้วขึ้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเอาไปแปลมาแล้วนะครับ ก็หมายประมาณว่าเราได้เคยยื่นเรื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในคิวแล้ว แล้วก็เราทำได้แค่รอการตอบกลับนะครับ เกี่ยวกับเคสที่เราได้ยื่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือตอนนี้เขารับเคสของเราแล้วนะครับ รอแค่การตอบกลับแค่นั้นเองก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ